สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ ไปดูเพื่อนพันธุ์นะคะ ดังไฟลุกช่วงช่วงๆนะคะย่าเดินลงมานะคะ เห็นป้าแตนมาดูนะคะไปดูก่อนนะคะว่ารถใครมาเมื่อกี้นะคะ FC มา หน้าบ้านป้าคำใส
ในนี่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าก็มีเวลาอยู่สามมื้อก็ยังบ่ทันได้ท่องยังบ่ทันได้หยังสักอันเลยนะจักสิเป็นแนวใดในเพื่อนเอ้ย
เดี๋ยวก็ท่องได้
สวัสดีจ้า
ครับ
ไม่หยัง
ยังไม่ได้ออกเดินทาง
ท่านได้ยินเสียงละมาโลดจะมาใส่
มาแต่บ้าน
ถามยังหุ่นว่านี่ล่ะ
เอาเอาเอาทิปเข้าวมาส่งบ่เพื่อน
ทิบข้าวมาส่ง
กลับเดี๋ยวสบัดนี้
สังกะรี
สังกะลีเจ้าสังกะลี
เอามาห้อยไว้ก่อนเพื่อนเลย
สังกะรีมาส่ง
โอ้สังกะลีอันนี้มีข่าวแล้วบ่นี่
มา มีแล้ว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยครับ
มีแล้ว
นึ่งสุกแล้วข้าวฮ้อนๆ
อยู่นี่มีเกลืออยู่บ่นี่
มีเกลือไหมเพื่อน ให้ป้าแตนหน่อย
โอ้มีมีไปเอามาแต่พุ่นแหล้ว
อาสร้างว่าแท้มีมีเอามาแต่พุ่นละ
อยู่นี่จะบ่มี
จะสิเป็นเป็น
เก็บเบิดแล้วเพิ่นบอกให้เก็บก็เลยเก็บ
จะสิเป็นอันอุอุปถากวัดบ่ฮะ
อ๋อ อุปถากวัด เอาถ้ามาถ้ามาอยู่ตรงนี้
ไปน้ำกันจะว่าเพื่อน ครับ
เราก็ตื่นมาเราก็จะนึ่งข้าวแล้วก็ไปส่งเพื่อน
โอ้อยู่ใกล้เนาะ
ไปส่งโอ้ยไม่ใช่เพื่อนแล้วต่อไปก็จะเป็น อ่า
กับเพื่อนนี่ล่ะ
โยมนะโยมบ่
เออ อันนี้ก็จะเป็นโยม ท่านก็จะเป็นอะไรนะ
โอ้
เป็น
ก็จะเป็นตาหลวงตาไหมหรือว่าอะไร
ฮะ
ขนาดเพื่อนนี่เป็นมหาหรือเป็นหลวงตา
เอ้า แล้วก็เอิ้นหลวงพี่
หลวงพี่เหรอ
ก็ต้องเรียกหลวงพี่
แม่นบ่ลูกป้า
อ่าก็เจ้าเอิ้นเอิ้นหลวงพี่
บ่แม่นหลวงพ่อบ่
บ้านเจ้าก็เอิ้นเฒ่าโพด
หลวง
เอิ้นหลวงพี่หลวงเพื่อน
หลวงเพื่อน
ว่า
หลวงเพื่อน
โยมน้องภาษาโยมน้องไม่ใช่โยมพี่วะ
โยมโยมเพื่อน
โยมเพื่อนวะ
โยมเพื่อน
โยมน้องเดี๋ยว
โอ้
เออ
มันจะดูหวานหวานๆ
โอ
อันนี้อันนี้
ไปโยมเพื่อน
้ครับผม
อ่าโยมเพื่อน
โอ้ว่าก็ได้
อันนี้
ก็คือ จากความตั้งใจเนาะที่เคยพูดเคยเล่า เคยอธิบายให้กับทางคุณลุงฟังตั้งแต่ก่อนที่เราจะไป ไปเดินเดินทางไปวัดพระธาตุพนมนะ
อืม
คือตอนนั้นก็คิดไปหลายอย่างก็เลยว่าไปคุณลุงไปเฮาย่างไปเที่ยวงานทาสก็เลยว่าการเที่ยวงานทาสนี่ อยากให้มันเป็นอานิสงส์ก็เลยว่า ไป
จะบอกยาวไป
หาทางไปงานทาส
มันพามาแล้วอย่าสุไปเรื่องมาอีกเดี๋ยวมันเป็นเรื่องเป็นเล่าว
นั่นล่ะ พอพอจบมาจากพูดรถ
เออ
ไปกระชั้นเสร็จงานทาสมาอย่างหนึ่งผมจะขอบวชเด้อเพิ่นก็ถามหมอบวชแบ่งยังไงผมก็อธิบายให้ละ
อืม
เสร็จเรียบร้อยก็ละก็มาขออีกสองรอบ ก็ยังบ่มีเวลายังไม่มีจังหวะนะ
มันเป็นจังหวะของมัน
ครับ ก็เลยว่ามาพอดีที่เพิ่นอันนี้นะที่เพิ่นอันทางคุณแม่ราตรีเพิ่นฉลองโบสถ์ฉลองซิมนี่นะ
สลองโบสถ์ อืม
พอดีได้โอกาสพอดี
ก็เลยเป็นโอกาสพอดีเพิ่นบอกว่าเออจะมีการบวชก็เลยไปพูดคุยกับคุณลุงคุณลุงกับนั่นเหรอพอดีเป็นช่วงนี้ล่ะ ก็ยังไม่ได้ก็เอาจักที่แรกก็ตั้งใจเจ็ดมื้อนั่นแหละ
อืม
แต่ก็พี่เพิ่นบอกว่าเออประมาณสิบห้าวันเฮาก็เออ
อืม
เอาตามบุญเฮาที่เฮาได้อะก็จะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แต่เนื่องจากมันมีภาระหลายสิ่งหลายอย่าง โดยจุดประสงค์หลักก็คือ ถ้ามันอาจจะอายุมากกว่านี้หรือภาระต่างๆ มันอันนั้นก็อาจจะได้ยาวกว่านี้อยู่ แต่
อืม
อ๋อ
นี่เฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับผม
อ่ะสาธุแล้วอ่าสาธุ
ก็เป้าหมายหลักก็คือหนึ่งก็คือที่ตั้งใจไว้ก็คือ อยากขออานิสงส์ผลบุญนี่แหละให้กับทางลุงกับป้าเป็นหลักนะนะครับในส่วนนั้นคือตั้งเราตั้งใจตั้งนานแล้วอะนะเรื่องนี้นะครับก็พูดคุยกับเพื่อนมาโดยตลอดสองก็คือให้กับทางอานิสงส์ก็คือพี่น้อง
อ๋อสาธุ สาธุ
FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละที่เพื่อนได้ดูคลิปดูโฆษณาดูอะไรต่างๆนี่ให้กับเราทั้งหมดทั้งมวลทุกช่องนี่แหละนะครับทั้งที่ติดตามไม่ได้ติดตามอยู่ช่องไหนก็แล้วแต่เพราะว่า
อ่า
FC ก็คือ FC ลุงป้าทั้งหมด อืมข้อที่สามก็คือให้กับพ่อกับแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว พ่อกับแม่นี่เนี่ยเพื่อนไปพร้อมกันในเดือนเดียวนะไม่เกินสิบห้าวัน
เอา
อืม
ตอนที่เพื่อนเสียเมื่อประมาณหกปีให้หลัง
แม่นบ่เพื่อนโอ้
ครับคือ พ่อนี่แปดสิบสองแม่นี่เจ็ดสิบสอง
โอ
อืม
วัน้ที่ไปส่งพ่อวันที่ไปส่งแม่ไปป่านะก็คือ <coughs> ไปปุ๊บไปกลับมา มาแล้วพ่อก็ปวดท้องล้มลงเลยเลย
เอา
อ่า มื้อเดียวกันนะเลย แล้วก็ได้ไปดูแลโรงพยาบาลประมาณเดือนหนึ่ง
เอา โอ
บ่ฮอดเดือนซะละ
้
หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ไปพร้อมกัน
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นว่าคนคู่กันเดะ
อา
ไปไล่ๆกันคน
ครับก็ประมาณ
อ
คนคน
นั้นแหละได้ยิน
า
คู่กัน
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าอยู่
อืม
ก็เลยเฮาก็เลยว่า
อืม
เออ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้ทำคุณงามความดีเพื่อเพิ่นเต็มที่หรอก
อืม
ก็เลยว่าเออในส่วนนั้น
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็
ตอนนี้ก็
อ๋อ
คือ
คล้ายๆกับว่าหย่าลูกหย่าเมียเบิดแล้วเป็นโสดแล้วก็บวชให้บุญให้แม่เต็มที่เลยว่าง่าย
ผู้สร้างคน
ครับผม
ๆเออลูกเมียบ่ได้แหล้วเนาะแม่นบ่เพราะว่าหย่าลูก
อะ ทำไมยิ้ม
เออ
หย่าเมียเบิดแล้ว
ด้วย
ถ้าถึงจุดนี้มันก็ต้องสละแล้วอืม
ลาแล้ว สละแม่นสละแล้ว
เพราะว่าอยู่คนละอันนั้นแล้วเนาะ
อ่าช่างดำก็บวชใช่ไหม
จ้า
ครับบวชครับ
ครับผมก็นี่แหล้ว
อ๋อ
อ่าหมดบุญ
นี่
เอา
บุญ
ที่แรกเพื่อนนี่ก็ว่า
กินนี่
มันยังปอกมาอย่างดีอ้าวบ่สิ
อ้าวปอ
ไปก็เลยว่า
เอาอยู่ครับป้า
เดี๋ยวๆๆๆ บ่สิไปฮ้ายกันอยู่ในวัดบ่ได้ว่าบ่ได้เดะ
ก็คง
ถ้าเป็นถ้าเป็นพระแล้วอย่าทำแบบนี้นะ อย่าทำแบบนี้นะ
คืออันนี้ก็บ่ได้นะก็ห่างไกลกันบ่ใดก็ได้เอื้อนหากันโลดอันนี้ก็ได้เออ
บ่
อันนี้ก็อู้
บ่แม่นหยังดอกผมก็สิ
หือ
สำรวม เอา
ถ้าถึงจุดนั้
สำรวม
เอาเอาเถอะโยมพี
น เออ่ใจเย็นโยมน้องใจเย็นโยมน้องก็
อ่า
อ้าวบ่มืดก็สิ
อ่า
นั่นแหละ
เหงานะบัดนี้เนาะ
เออ
บ่มืดนี่เหงาแล้วบ่มีสั่งกันคอยกวนประสาทว่ะ
อืม อืม
ครับ
สิเห็นผู้เดียวงอกๆแล้วบัดนี้
แม่นอยู่ดอกเพิ่นก็เปิดแล้วเปิดอีกอยู่ประตูนะ
เออก็วันนี้ก็เป็นวันวันดีนะคะทุก
มันตื่นแล้วบ่
ยังยังบ่ทัน
คนก็คือทุกคนก็
ครับผม
มันดีเนาะ
จะได้เดินทางไปที่วัดบ้านเดื่อแล้วก็ร่วมอุปสมบทนะคะ ที่วัดบ้านเดื่อนะฉลองโบสถ์ร่วมกับอ่าคุณแม่ราตรีเป็นเจ้าภาพเนาะ
ครับ
ป้าลุงก็คงจะเดินทางวันนี้แหละแต่ป้าก็จะไปทีหลังนะคะลุงไปทีหลังก็
ครับ ก็คือผมก็ต้องเสียมารยาทซะก่อนนะครับ
เป็นยังบัง
นี่แกะมา
แกะบ่
เอากินเลยตามสบายกินเลยกินเลย
เอาผมน่ะมันคนสบายอยู่แล้ว
ตามสบาย
ครับครับ
เขาเชี่ยวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นได้ใจเย็นเขาแข็งแรงนะเขาแห้งกว่าเขา
อ่าแมนอยู่เฮาเฒ่าแล้ว
แล้วก็ฝากเพื่อนหน่อยเด้อเพื่อนเด้อ
เพื่อนอาจารย์ว่าจังได
เขาเฒ่าแล้วเพราะว่าเฒ่า
หืม
ฝากว่าจังได
แล้วบ่ออกกำลังกาย
อืมฝากนี่แหละอยู่ในพื้นที่นี่นะ
ดูแล
แต่ว่าในส่วนห้องก็
จ้าเราจะดูแลให้เที่ยวที่สุด
โอ้คือมุมมุมยังสิผมต้องขออภัยนะ
อยู่กับเบานุกับเบานุเพันดูแล
จ้า
ครับ FC ทุกท่าน
เราดูแลพื้นที่นี่แหละรดน้ำต้นไม้
ครับ
ที่
กวาด
ก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่
ลานปู่ทำอะไรนี่แหละเราก็ดูแลนี่แหละ
กดหัวใจกดอิหยังให้แล้วก็คอมเมนต์มาผมก็บ่ได้อ่านเพราะผมจับกับมามับมามับมามับโลดซักคือผีเข้านี่
อืม
ขอบคุณนะครับคุณป้าครับ
ผมก็ต้องขออภัย
ครับผม
อ่ะไป
นะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยกิริยาวาจาบ่ค่อยสุภาพปานใดก็
ไปต่อ อ่ะป้า
ทิป
ต้อง
อ้าว
เข้าทิปเข้า
ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ
ติบข้าว มาเพื่อนติบข้าว
เพื่อนทิปเข้า
อืมเพื่อนบ่เอาไว้บ่ติบหนึ่งจีข้าวจี
เออเอาไว้ตีมหนึ่งไป
อ่ะเอาจีข้าวจีซะอันหนึงอ่า
ปั้นซื้อก่อนไป โอ้ตำถูกครับขนั้น
ตำถั่วถั่วก็มี
เออ เดี๋ยวจะตำถูกมา
อ่าตำถั่วก็ได้ตำถั่วอยู่ในอันน่ะ
เอากินกินตัวนี้ก่อนได้มันสีความ
ไปะ
กาแฟเจ้านี่เราจะได้เคลียร์พื้นที่นะ
อ่าจะได้เคพื้นที่
โอ้อันนี้ถ้าให้ค่อยกินกาแฟซะก่อนว่าเถอะ
โอ้ต้องรอท่านไหน
ซื้อว่า โอ
ต้องให้
้อา
มัน
ท่านดิ
จีข้าวจี
บ่แม่นหยังโอ้ผมยกผู้เดียวก็ได้เพิ่นว่า
อ่า
ขี้พญาเพิ่นน่ะ
สลับ
ก็ถือว่า
จะแม่นขี้พญาแท้ๆ
เดี๋ยว สวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีพี่น้อง
อ่ะ
FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
อ้าวยังไม่ทันได้สวัสดีป่ะเพื่อน
ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณพี่น้อง
อ่ะ
FC ที่เคารพรักทุกท่าน สืบเนื่องจากว่ามีอยู่ข้อหนึ่งที่พี่น้องได้สอบถามมาเนาะ
อืม
ข้อใด
นะครับ ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับช่องไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
เอาปีนไปพุ่นซะกระ
ผมก็ยังบ่ทันได้เว้า
ตอนนี้อันนั้นเราบ่เพื่อน
เทินล่ะ
เรียบร้อยหรือยังได้แล้วบ่
อ่าอ่า ไอ้ไอ้ถือเอาแต่บอกเดี๋ยวผมสิตั้งตัวนี้ผมสิคุยกับพี่น้องจักหน่อย
อ่ะ
สิบ่ให้ข้อยเบิ่งอัน
พอดี ได้ได้ได้มาตั้งนี่ได้ได้ได้
เบิ่งเจ้าอัน คุยกับพี่น้องบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ได้ได้ได้เลย เอาทุกรูปแบบทุกเงื่อนไข
อ่ะ
ป๊าดอันนี้รถ
อ่ะ
ไม่มีปัญหา
สีอัน
อ่ะ
สกัด
บังบังกล้องตรงนี้ได้อเบิ่งให้ให้เนี่ย
โอ้ย
เอาผ้าสีเหลืองอ่ะพูดเลย
บ่มีการบังครับ
คือในช่องของลุงพันธ์ธรรมนอกเด้อกราบขอโทษขออภัยครับพี่น้องก็คือมันมีปัญหาตรงที่ว่า มาถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนาะกับปกติอยู่นะครับแล้วก็
อืม
ผมลไม่ได้ลงคลิปอยู่ก็คือตั้งแต่วันที่ วันที่วันที่สอง
อืม
ถึงวันที่แปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็พอดีครบเจ็ดมือนะครับ แล้วมาลงคลิปในวันที่เก้า
อืม
ลงคลิปในวันที่เก้าคือผมอยู่ที่โคกหนองนานะลงคลิปไปเรื่อยๆ ก็คือคลิปก็จะมียอดดูก็แต่เก่ามันก็จะมีร้อยสองร้อยแต่ว่าช่วง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ